ผมกลับมาเพื่อทวงคืนการเมืองสุจริต
เราจะร่วมกันปกป้องรักษาสถาบันสำคัญของชาติด้วยชีวิต
ล้มเลิกล้มล้างสร้างการเปลี่ยนแปลงแบบไม่คิดหน้าคิดหลังผมยืนยันครับว่าไม่ใช่
โครงการนโยบายขายฝันอย่าทำพอมันเข้าเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่ได้ชาวบ้านเขาจะด่าเอา
สนามเลือกตั้งสสนครศรีธรรมราชเขตหนึ่งพรรคประชาธิปัตย์เคยครองความนิยมระดับสูงมากคว้าชัยชนะมายาวนานจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วาทะผมไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อแน่นอนพ่ายแพ้ให้กับกระแสโค้งสุดท้ายเลือกความสงบจบที่ลุงตู่ผู้สมัครจากพรรคฟ้าหล่นไปอันดับสามผู้สมัครพรรคลุงตู่ชื่อนายรงบุญสวยขวัญเข้าป้ายไปได้การเลือกตั้งครั้งต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคประชาธิปัตย์ขอแก้มือที่นครศรีธรรมราชส่งนายราชิตสุดพุ่มอดีตผู้ว่าปัตตานีอดีตนายอำเภอหลายอำเภอของนครลงสนามเขตหนึ่งเบียดแชมป์เก่าคว่ำไม่เป็นท่าอดีตผู้ว่าราชิตคว้าเก้าอี้สสมาครองได้สำเร็จ ส่วนการเลือกตั้งครั้งนี้นายราชิตย้ายไปสังกัดค่ายภูมิใจไทยหวังให้ชาวบ้านพาเข้าสภาอีกครั้งทาสีน้ำเงินบนแผนที่เขตนี้ให้ได้ทำให้พรรคประชาธิปัตย์ต้องแก้เกมสลับนายทรงศักดิ์มุสิกองอดีตสสเขตสองมาลงสมัครเขตหนึ่งแทนโกยคะแนนแฟนคลับค่ายพระแม่ธรณีเหนียวแน่นพร้อมคะแนนกระแสอภิสิทธิ์รีเทิร์น ขณะที่พรรคประชาชนส่งนายปกรณ์อารีกุลลงสนามครั้งที่แล้ววิ่งตามมาเป็นอันดับสองได้คะแนนไปกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนแพ้ไปไม่เท่าไหร่ส่วนครั้งนี้ยังหวังกระแสการเมืองใหม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงบันดาลเป็นคะแนนเลือกสสเขตพลิกคะแนนบัญชีรายชื่อมาปักธงส้มที่เขตหนึ่งนครศรีธรรมราช อีกพรรคที่ส่งผู้สมัครสสเขตที่นครศรีธรรมราชนั่นคือพรรคเศรษฐกิจซึ่งทุ่มเทสรรพกำลังโค้งสุดท้ายที่ภาคใต้หวังสร้างความเข้าใจประชาชนขายนโยบายโอเชียนลิงก์ซื้อใจชาวใต้
คราวนี้ที่ผมเลือกมาภาคใต้เนี่ย เพราะว่าผมจะมาทำเข้าใจกับคนใต้นิดนึงว่า นโยบายของพรรคเศรษฐกิจเนี่ย เราดูแลทุกภาคผมไปมาแล้วทุกภาคแต่ผมมาปิดที่ภาคใต้เพราะว่าเรามีทั้งโครงการโอเชียนลิงก์กับโครงการรถไฟความเร็วสูง ที่มีความสำคัญต่อประเทศและผมอยากจะให้คนภาคใต้เนี่ยสนับสนุนโครงการโอเชียนลิงก์ เพราะว่าโครงการโอเชียนลิงก์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยหลุดพ้นจากความล่มสลายทางการคลัง เพราะวันนี้หนี้เราเนี่ยสามก้อนคือหนี้ประชาชนหนี้รัฐบาล แล้วก็หนี้นักธุรกิจอ่ะมันห้าสิบห้าล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นโครงการถ้าเราทำรถไฟความเร็วสูงนะฮะลงมาเราต่อยเวียงจันทร์ลงมาแล้วก็มาลงภาคใต้เพื่อเชื่อมกับประเทศมาเลเซีย ซึ่งวันนี้รถไฟความเร็วสูงเขาเสร็จแล้วสำหรับพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยเราส่งทั้งหมดห้าเขตถูกต้องไหมฮะสี่เขต สี่เขตครับ ซึ่งที่เราส่งไม่ครบเนี่ยเพราะว่าเราคัดเลือกผู้สมัครจริงๆ เพราะที่เราเห็นนะตอนนี้นะฮะมีการถอดถอนผู้สมัคร ยี่สิบแปด คนแล้ว แล้วผมเชื่อว่าหลังเลือกตั้งจะมีอีก เพราะนั้นเราไม่อยากจะทำให้คะแนนพวกนี้ตกน้ำ นะเพราะผมให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ ผมให้เกียรติประชาชนว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ พรรคเลือกคน ประชาชนเลือกพรรคกับคน
แต่ละจังหวัดมีปัจจัยหลากหลายแตกต่างกันไป ที่จะมีผลในการดันผู้สมัครสักคนหนึ่งเข้าสภา ไม่ว่าจะเป็นกระแสพรรค กระแสผู้นำพรรค นโยบายที่ขาย หรือคะแนนเลือกตัวบุคคล จะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้น ที่ไม่ใช่การทุจริต ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ซื้อเสียง หมิ่นศักดิ์ศรีชาวบ้าน